อะไรคือสาเหตุที่ชีวิตเราไม่เหมือนกัน และวิธีการตัดสายใยกรรม ชีวิตทุกคนสามารถเปลี่ยนด้วยบทจักรพรรดิ อะไรคือสาเหตุที่ชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน ทำไมคนเราเกิดมาบางคนร่ำรวย บางคนยากจน บางคนสบาย บางคนลำบาก บางคนเจอคนอิจฉาริษยาให้ร้ายอยู่เป็นประจำ บางคนทำคุณคนไม่ขึ้น แล้วอะไรคือสาเหตุความต่างของชีวิตของคน หลวงตาตอบว่า มาจากกรรม กรรมคือการกระทำ การกระทำของตัวเองที่เกิดขึ้นจากอดีต ส่งถึงปัจจุบัน รวมถึงปัจจุบันกรรม คนเราทุกคนล้วนแต่มีกรรมเป็นเหตุปัจจัย สิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างในชีวิต ไม่มีคำว่าบังเอิญ เกิดจากกรรมเป็นที่ตั้ง เราแก้กรรมไม่ได้ แต่เราตัดกระแสสายใยแห่งกรรมได้ หลวงตาอธิบายง่ายๆว่า เราเมื่อเกิดกรรมต่อกัน จะเกิดสายใยแห่งการพัวพันกันอยู่ การตัดสายใยกรรมคือ การตัดกระแสความพยาบาท ความอาฆาต ความจองเวรที่เราเคยทำต่อผู้ใดผู้หนึ่ง หรือผู้ใดผู้หนึ่งที่มีต่อเรา เรากระทำเช่นนี้หมายความว่าเราตัดเหตุปัจจัย กรรมและสิ่งที่มีสายใยผูกพันกับเรา อโหสิกรรมและอภัย ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ที่เป็นกรรมที่มีต่อเรา รูปวิญญาณที่มีต่อเรา และเรามีต่อเขา วิธีการตัดสายใยกรรมทำดังนี้ ทำจิตให้สบาย รวบรวมกำลังบุญที่ตัวเองได้กระทำมา อธิษฐานต่อหน้าหลวงปู่ หรือพระพุทธรูป ทุกครั้งว่า ข้าพเจ้า ขอตัดสายใยกรรม ตัดความพยาบาท ความอาฆาต ความจองเวรต่อรูปนาม และวิญญาณใดๆ ที่ข้าพเจ้ามีความพยาบาท อาฆาต ความจองเวร มีกรรมต่อกัน หรือวิญญาณ และรูปนามนั้น มีความพยาบาท ความอาฆาต ความจองเวรต่อข้าพเจ้า ขอตัดสายใยกรรม อโหสิกรรมต่อกัน ขอตั้งจิตอธิษฐานมุ่งมั่น กระทำความดี เพื่อเป็นประโยชน์ต่อศาสนา และแผ่นดิน บุญกุศลที่เกิดขึ้น ก็อุทิศต่อกัน เป็นกุศลร่วมกัน หลังจากนั้นก็สวดบทมหาจักรพรรดิ กระทำความดี ก็สัพเพแผ่เมตตา เจริญภาวนา แผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ อุทิศให้สายใยกันที่เรามี ทำเป็นประจำ ทำจนเป็นนิสัย ให้จิตอยู่กับกุศล และตัดกระแสสิ่งที่ไม่ดีที่มีต่อเรา แผ่เมตตาอยู่บ่อยๆ มีเมตตาต่อสิ่งต่างๆ ใช้ชีวิตในการสร้างประโยชน์ อย่าไปสร้างกรรม หรือสิ่งไม่ดีเพิ่ม ทางกาย วาจาใจ ควบคุมพฤติกรรมของตัวเอง ทางกายสร้างประโยชน์ ทางวาจาพูดในสิ่งที่ดี ไม่อิจฉาริษยาให้ร้ายผู้อื่น ทางใจให้ใจอยู่กับกระแสของจักรพรรดิ อยู่กับหลวงปู่ดู ทำได้แค่นี้ ชีวิตก็จะเปลี่ยน เพราะเราตัดสายใยกรรมเดิม และเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ อยู่บนกระแสแห่งจักรพรรดิที่เป็นกระแสบุญ การสวดมนต์เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาจิตวิญญาณแห่งตน ก่อเกิดพฤติกรรมใหม่ ทางกาย วาจา และใจ จากพระเดชพระคุณหลวงตาม้า